เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมจะมาสอนวิธีการยิงฟรีคิกให้ได้ผลแบบ 70% ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ระยะนะครับที่ผมจะทดสอบให้คุณผู้ชมดูนะครับระยะแรกคือเส้นเขียวทึบแรกนะครับระยะ 2 คือเส้นเนี่ยบางๆเนี่ย ระยะ 3 ก็ต้นๆตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ไปก็จะเป็นลูกเปิดแล้ว โอเคเรามาเริ่มระยะแรกกันก่อนนะครับ วิธีการยิงผมนะครับคือวิธีการยิงแบบลูกฮุบนะครับโดยใช้เนย์ม่าร์นะฮะ อันดับแรกคือเราต้อง ปรับมุมกล้องให้ ห่างจากผู้รักษาประตูให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ให้ตรงกรอบด้วย อันดับ2ก็คือเราต้องใช้นิ้วโป้งนิ้วหัวแม่มือเนี่ยเลื่อนขึ้นไปข้างบนให้เร็วๆและ สูงๆเข้าไว้นะครับแล้วกดค้างไว้นะครับมาดูเลย แล้วก็ห้ามเบี้ยวด้วยนะครับ เนี่ยก็จะเข้าแบบ 100% เลย 70 มากกว่า 70% แหละเรามาดูอันดับระยะที่2กันนะครับ หลักการเดียวกันนะครับแต่ต้องให้ห่างจากมือผู้รักษาประตูให้ มากที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้ระยะเดิมเนี่ยผู้รักษาประตูจะสามารถเซฟได้นะอีก 30% ที่เหลือก็คือ การยิงไม่เข้าการนิ้วเบี้ยวนั่นเองเนี่ย แต่ถ้าติดเนี่ยก็คือมันเข้า 100% ครับ อันนี้ผู้รักษาประตูเข้ามาเซฟได้นะ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับก็อาจจะเสียบเสาเข้าไปเลย เรามาลองดูนะ ปั๊บ เซฟไม่อยู่จริงๆนะฮะ ลองใหม่อีกทีนะครับให้มันเข้าไปเลยแล้วกัน อาจจะต้องขยับอีก นี่ครับ มันจะเซฟนะเราซ้ำแม่งเลยแล้วกัน <laughs> โอเคระยะนี้ก็เข้าได้นะครับแต่ระยะ3เนี่ยอาจจะ ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าประตูอาจจะพุ่งมาเซฟได้ ฮุบเข้าไปเลยครับ แต่มันไม่เข้านี่หว่า <laughs> เนี่ยฮุบเข้าไป แต่ก็ติดมือผู้รักษาประตูเพราะว่ามันไกลมากเลยนะ เวลานี้ใครสามารถยิงเข้าได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็ตรงมุมไหนก็ใช้วิธีเดียวกันได้หมดเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย